หลวงรัชกาลที่สิบนั้น ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่เทวดา พระองค์คือพระมหาเทพ อิศวรสังกรพระผู้เป็นเจ้า เมื่อข้าระลึกได้ ข้าได้รีบโทรไปหาพี่ชายข้า
สาธุโยมมาแตะโยมมาแตะไม่ต้องยกไม่ต้องยก เอายกเก้าอี้ใกล้ๆหน่อย
านแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วรู้สึกยังไงครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
<laughs> เขาก็เป็นคนแปลกๆมาตั้งแต่ก่อนบวช ฉายไฟเด็กไปอะไร ทำอะไรบนถนนหนทางที่ปล่อยงูปล่อยอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาละสรุปว่า เป็นคนที่ทำอะไรไม่ปกติเหมือนคนอื่น หวือหวา กับแบบพระวาดเป็นความเป็นพระเนี่ย มันเสียภาพลักษณ์ตรงที่ว่า เอาเทียนหยดหน้าหยดตาเนี่ย จนหน้าตาแทบจะไม่เป็นรูปเป็น เป็นคนมองดูแล้วไม่รู้เป็นอะไรอย่างนี้ภาษาธรรมะเขาเรียกพวกอัตตกิลมถานุโยค ชอบทำตนให้ลำบาก ชอบทำตนให้เดือดร้อน โดยหามรรคผลแทบไม่ได้ ถ้าเดือดร้อนแล้วได้มรรคผลบ้างสักนิดนึงก็ยังดีไอ้นี่นอกจากไม่ได้แล้วกลายเป็น โลกวัชชะ ทำให้ชาวโลกติเตียนว่าสติปัญญาไปไหนทำไมเรื่องอะไรที่ทำแล้วตัวเองก็สบายสังคมก็เป็นสุข ทำไมไม่ทำ เรื่องแบบดีๆเยอะแยะเลย อย่างน้อยๆ อาจฝึก สมาธิให้และเป็นคนสงบระงับบ้าง การเป็นพระไปสาปแช่งใช่ไหม
ครับ
ทำสาปแช่งพระนี่ต้องมีหน้าที่ให้ศีลให้พร พระนี่ต้องให้พรไม่ใช่ไปให้สาปให้แช่ง ไปให้คำสาปคำแช่งปั๊บ ภาพลักษณ์ของพระ ก็อันตรธานหายไปเพราะฉะนั้นขอให้ กลับมา อยู่กับกิจของสงฆ์ที่ควรทำ เทศสวด บังสกุล ฝาดวัด ปฏิบัติครูบาอาจารย์ ให้เต็มที่ แล้วจะกลายเป็นพระที่ อาจจะน่ารักน่านับถือมากกว่าที่แล้วมาที่ทำทำมา ปรับเปลี่ยนได้ ถ้าคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วเขาไม่ชอบแล้วเราก็ทำสิ่งที่เขาชอบ เพราะว่าสาวกย่อมปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบ ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เรียกว่าเป็นพุทธสาวกได้ แต่ถ้าปฏิบัติแล้วแลไม่ดี แลไม่มีคนชอบเลย ก็พยายามเลิกเถอะ น้องท่านจะได้ก้าวหน้า น้องท่านเคร้อยล้านใช่ไหม จะได้ก้าวหน้าในทางศาสนาบ้าง เจริญพร
แบบนี้อาบัติถึงขั้นไหน อย่างไร
ไม่มีอาบัติอะแต่เป็นแค่แลอุตรินิดๆแต่ยังไม่ได้อวดมรรคผล
ครับ
แค่ว่ามีคาถาสาปแช่งอะไรก็มันก็เป็นเรื่องเขามโนขึ้นมาเอง
ครับ
ว่าจะสาปแช่งคนฝ่ายนั้นแล้วพอทำอย่างนี้แช่ง แช่งฝ่ายเนี้ย ฝ่ายนี้เขาก็มีคนชอบ ก็ feedback กลับมา
ครับ
ถูกไม่ชอบจากคนกลุ่มนี้แต่อาจจะมีพวกสะใจที่ชอบ
ครับ
อย่างอาตมาก็โดนอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับสาปแช่งแต่ด่าหยาบๆคล้ายๆเยอะ เช่นไปเชียร์พรรคนี้ก็ว่าอย่างนั้นเชียร์นะ แต่ก็ไม่ได้รู้เราเราเชียร์หรือว่าเราชมเป็นเรื่อง เรื่องที่ไม่ชมก็มี
ครับ
ตำหนิติเตียนก็มี ไม่ได้จะเชียร์ก้าวไกลแบบหัวปั๊ม ที่ตำหนิก็มีเช่นไม่เห็นด้วยกับนโยบาย ไอ้เหล้า แหม เหล้าก้าวหน้านี่ มันจะทำให้คนมากินแล้วมันก้าวหน้าหรือจะถอยหลังก็ไม่รู้
ครับ
เราก็ไม่เห็นด้วยที่จะขายไม่หยุดแม้กระทั่งวันพระวันเจ้า ไอ้นี้ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
ครับ
แต่จะไปบอกว่าเราเชียร์แต่เชียร์มันต้องเห็นทุกเรื่อง แต่เอาละ ขอเตือนชาวพุทธนิดหนึ่ง อย่าวุ่นวายกันให้มากนักเลย
ครับ
จะมีพระมีแบบไหนอะไรมาก็ถือว่าเป็นรถส่วนบุคคลอย่าไปเหมาเข่ง แล้วก็ ถ้าใครมาด่ามาว่ามาสาปมาแช่ง ก็ถืออย่างพระพุทธเจ้าว่า เราเป็นเจ้าของบ้านแล้วมีแขกมาเนี่ย เขามายืนด่ายืนว่าหรือเอาของไม่ดีมาให้เราเราเป็นเจ้าของบ้านมีสิทธิ์ที่จะไม่รับ เอาไว้ในบ้านแล้วก็คืนให้เจ้าของเขาไป พูดง่ายๆ คำด่าของเขาเราไม่รับ ให้คืนไปเป็นเจ้าของคนด่า ให้เป็นสมบัติติดตัวไปทุกภพทุกชาติอะไรของเขาก็แล้วแต่เพราะว่าชาตินี้เนี่ย โอ้ด่าหยาบๆไกลๆและก็ไม่รู้เรื่องจริง ก็เอามาด่าเช่นพระพยอมปลุกเสกของใคร ไปหาตัวอย่างไปหาเหรียญรุ่นไหนที่เอาไปขายใครบ้างแค่นี้ก็ ตาบอดตาบอดคำช้าง คำไปเรื่อยๆว่าไปเรื่อยๆด่าไปเรื่อยๆนั้นคนถูกด่ายุคนี้ก็ขอให้เอาหลักพุทธเจ้าแบบ เราเป็นเจ้าของบ้าน เขาเอาของมาให้เราไม่รับก็คืนเขาไป ก็แค่นั้นเขาก็รับเขาไปเอง ตรงนี้อยากจะอ้อนวอนนักการเมือง ให้ช่วยลดคำว่า สัจจาภินิเวศ คือจะเอาความเห็นตัวเองแบบหัวชนฝาต้องอย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่มีต้องมีอย่างที่ฉันคิดอย่างนั้น ฉันวางหลักการต้องเป็นอย่างของฉันนี้เท่านั้น เป็นของคนอื่นฉันไม่รับ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกไม่มีธรรมสัจจะ ถ้าธรรมสัจจะมันอาจจะดูช่วงดูเวลาดูคน อาจจะสามารถรับได้ก็เปลี่ยนได้สัจธรรมเนี่ย มันมีแน่นอนแต่ธรรมสัจจะมันเป็นเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีแต่สัจจาภินิเวศนี่หัวชนฝาเลยต้องอย่างเงี้ย ทำไม่อย่างนี้ฉันไม่ร่วมด้วยฉันไม่ทำด้วยฉันไม่เห็นด้วย แล้วเมื่อไหร่จะจบกันทันที ก็อายพระเมนก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาเลือกตั้งเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวไม่กี่วันก็ตั้งรัฐบาลได้แล้ว ลาวกับเขมรพม่า ตั้งไปก่อนเราหมด เราไม่รู้ติดขัดอะไรหนักกว่าพม่าไปอีก
ครับโอเคสำหรับในวัน